สบายดี สำบายดีกับช่อง e dam channel นะจ๊ะทุกคน มา มื้อนี้จะพาทุกคนมากินตำทะเลนะจ๊ะ ตำทะเลรวมเนาะ สไตล์อีดำคือเก่านั่นแหละจ้ะ ก็จะมีหมึกกระดองเนาะ แล้วก็มีหอยหวาน แล้วก็มีหอยนางรมเนาะทุกคนเนาะ มา ตำน้ำจิ้มไว้ราดเรียบร้อยนะจ๊ะทุกคน นี่ราดไปเลย แซ่บๆ ทุกคน น้ำปลาแดกนัวๆ แซ่บแท้แซ่บว่า ตำเนาะ ตำกินเองก็แซ่บเองสิโลด หยอดเข้าไปในหูโลด หูหอย เว้าไปก็น้ำลายแตกไปนะทุกคน หิวจ้ะ อยู่เทิงนี่หอยนางรมนะจ๊ะ เห็นบ่น้อ เท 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 แซ่บๆ โลด มื้อนี้นะ คิดอยากกินจ้ะทุกคน ไปว่าสิซื้ออันแซลมอน มันเจอแต่แซลมอนเก่าเนาะ ก็เลยบ่ได้ซื้อจ้ะ เพราะว่าถ้าจะกินแซลมอนต้องกินสดๆ เนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิไปซื้อแซลมอนเด้อ แล้วก็มีผักอันนี้ทุกคน ผักเต้าเหมี่ยวนะจ๊ะ มะระจี เอ้ย มะระขี้นก แล้วก็มีนี่ ไหลบัว มากินกันเลยบัดนี้ เมื่อกี้ไปถ่ายรูปบึดนึง มาลองกันที่หมึกกระดองนะจ๊ะทุกคน เว้าซื่อๆ ซะ กินครั้งแรกเนาะทุกคนเนาะ พวกปลาหมึกปลาหยังนี้โดนๆ กินเทื่อนึงได้อยู่ บ่ปานใดนะทุกคนเนาะ ครั้งแรกเด้อจ้ะ แซ่บ น้ำปลาแดกอยู่กอง โอ้ แซ่บเว้ย รสชาติดีเลย มีหอยจ้ะ จิ้มมันออก หอยหวานว่าซั่นเนาะทุกคน แซ่บ แซ่บไปแซ่บว่า อันนี้แม่นอันหอยนางรมจ้ะ แซ่บๆ จ้ะทุกคน ผักเต้าเหมี่ยว มื้อนี้คิดอยากอัน บ่อยากกินเส้น <laughs> โอ้ย แซ่บแท้ว่าจ้ะทุกคน มะระจ้ะ อยากกินหอยนานะจ๊ะ มื้อหน้าเด้อสิไปเลาะซื้อหอยนา หอยอันเอียงก่อน หอยโข่งบ้านเฮาแหม หอยโข่งลาวเดี๋ยวนี้ ส่วนหลายมีแต่เขาเจ้าเลี้ยงนะจ๊ะ บ่มีหอยธรรมชาติหรอก หอยธรรมชาติมันหวานมันแซ่บเนาะ หอยเชอรี่ หอยอีหยังนะจ๊ะ แซ่บแซ่บ ลุยปลาแดก ไปจ้ะ แซ่บ สะออนหอมป้อมจ้ะ บักงามๆ กับมะเผ็ด ติดใจแล้วจ้ะ ติดใจหมึกกระดองนะ รู้สึกว่ามันบ่หยาบเนาะ กินแบบกรุบๆ พร่อยๆ แซ่บๆ เลยทุกคน ผู้มักเพิ่นก็ว่าหอมเนาะปลาแดก ผู้บ่มักเพิ่นก็ว่าเหม็นเนาะจ้ะ แต่ส่วนตัวก็คือ หอมชื่นใจ แดกนอนอยู่กล้อง แซ่บจ้ะทุกคน ผักเต้าเหมี่ยวนี่ก็แซ่บแซ่บ หากกินเข้ากับมะระ เข้ากับมะระมากกว่า เพราะว่ามันจะออกขมๆ เนาะ มันตัดกัน น้ำปลาแดก แซ่บจ้ะ สะออนต้นหอมจ้ะ แซ่บจ้ะทุกคน มีแฮง ตั้งใจกินแท้ว่ามื้อนี้ กินบ่ปากบ่เว้า โอเคแล้วจ้ะทุกคน เบิดแล้ว ปลาหมึกแซ่บ ถูกใจปลาหมึก สิได้ซื้อมากินอีกก่อน ไปเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยจ้า กดกระดิ่งด้วยเด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆ ไปเนาะ สามนิ้วดูด ไปแล้ว บ๊ายบาย